โอ้โหมันไม่มีคู่หลับ
ไปช้าง
ฮะ
ไปช้างเปิดให้ฟังในมือถือแม่
ไป
ป้า
ป๋าจะไปเอาหุงข้าวให้หมา
ป้า ป้าพิมพ์ให้หน่อยหนึ่งนาทีในเครื่องแม่ใน YouTube อะ หนึ่งนาที
ก็
หนึ่งนาทีจนวันนี้เลย ไม่ใช่จะอะไรเว้ย
ฉันก็จะไม่รู
ช้างอย่าไปเหยียบสุ่มสี่สุ่มห้ามันเดี๋ยวมัน
้
เดี๋ยวก็ตกลงมา
มันก็กำลังโซนแล้วค่ะ
เฮ้ย เออ สวัสดีตัวช้างเลย
อ่ะหนึ่งนาที
มาแล้วหนึ่งนาทีมาแล้วชัก
ไปเลย เพลงหนึ่งนาทีจันมาทุกคน หนึ่งนาที
ไปเอ็มแล้วเอ็มเอาข้าวให้หมายัง
ได้แล้ว
แล้วไปเคลียร์ล้างยัง
ยัง
ไปปล่อยหมาแล้วไปเคลียร์ล้างเร็วๆ
เปิดให้ฟังเลยนะ
ให้พี่เอ็มก็ฟังเพลงหนึ่งนาทีของช้าง พี่เอ็มคงเคยฟังแหละ
เดี๋ยวฉันอยากเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของ แปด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 อ่ะ
อินเทอร์เน็ตแล้วว่าแปดแปดแปด
ก็ไอตัวนี้ไง เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย แต่มันจะเชื่อมต่อยังไงเว้ย
ตรง
นี่ไงโฟร์แปดแปดแปด
แปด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 รู้เลย
อ่ะ แม่ก่อน
ครับ
แม่ทำยังไงอ่ะฉันอยากเชื่อมต่อ
เชื่อมต่อ
กับไอตัวนี้ไงลำโพงนี่
ก็เครื่องอื่นมันเชื่อมอยู่เปล่า
ไม่
ก็กดเชื่อมต่อไปสิ กดไปเลยที่ตรงแปดแปด อ่าเชื่อเชื่อ
รหัสตัวนี้มันแปดแปดแปดเหรอลูก
ใช่
ไม่รู้
อ่ะแม่ดูด้านบนมันเขียนว่าอะไรแปดแปดแปดไอ้นี่ก็แปดแปดแปด
มีคนโทรมา
มีลูกค้าป่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อใช่ร้านสายรุ้งเบญจรงค์หรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยมันนอนต้องนอน